วันนี้ผู้นำท้องที่ตำบลโนนฆ้องทั้ง 10 หมู่บ้าน รวมใจจิตอาสาช่วยงานบำเพ็ญประโยชน์ ในการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ถูกไฟไหม้ บ้านโนนฆ้องหมู่ที่ 10 ได้มีหลายหน่วยงานเข้ามาให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
อันนี้เป็นบ้านหลังที่สองแล้วนะคะ วันนี้ จากทีมผู้นำบำบัดทุกข์บำรุงสุขทีมผู้นำท้องที่ตำบลโนนฆ้องนะคะนำทีมโดยท่านกำนันวิษณุคำภูนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บซากปรักหักพังลำเลียงขึ้นเป็นหลังที่สองแล้วนะคะ หลังที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังเก็บหลังที่สองนะคะ พอหลังที่สองเสร็จเราก็จะไปหลังที่สามนะคะ หลังที่สามหลังที่สี่คาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จไปได้สัก 80%นะคะวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ